ชันๆแบบนี้เลยครับ ไป
One, two, three, come on!
เอาวันนี้ครับ อยู่ที่ วัดป่าทิติธรรมานุสรณ์นะครับ นี่แหละครับขึ้นไปเทสูงๆนู่นแหละ ผู้ช่วย นิดกำลังดันอยู่นะครับ ตอนนี้เทลำบากแล้วเพราะว่าสายไฟก็อยู่บนหัวมันจะอยู่ ตรง เวลาเราเทเสร็จไหลลงมาครับ โอ้ สูงขึ้นไปเรื่อยครับ นู่นแหละเอาให้รอบแท้งประปา ก็ต้องรอรถไถดันนะครับ ดันยังไงก็ได้ให้เป็นวงกลมเหมือนแท้งน้ำครับ เทลำบากเลยครับแบบนี้ ดินก็ต้องใส่ งอยท้ายไว้นะครับใส่ไปข้างหน้าไม่ได้เทออกไม่หมด เพราะว่า หัวทิ่มลงดินครับเฮ้ยไม่ใช่สิ หัวทิ่มลงที่ต่ำ นี่นะครับ นู่นแหละหัวมันก็จะทิ่มลง ที่ต่ำ โอ้งานยากสำหรับรถไถเลยครับ <coughs> เอารอไปก่อนครับ เมื่อวาน จะเป็นรถไถซิ่ง น่าจะตอนที่ จมนะครับ อ๋อถึง แสดงว่า ความสูงยัง ไม่พอครับ เพราะว่ากันชนมันค่อนข้างจะหนา นะสงสัยจะได้ ยกหน้าขึ้นอีกครับ เอารอไปเรื่อยๆนู่นแหละ กองดินนี่หายนู่นแหละ เอาเจ้ายักษ์เขียวมาแล้ว เดี๋ยวไอ้เจ้ายักษ์เขียวขึ้นไปเทก่อนครับ นี่แหละดินต้องใส่งอยท้ายอย่างนี้นะครับ นี่ขนาดรถไถปาดแล้ว ปัญหาเหนือหัวก็มีสายไฟนี่แหละครับ คุมไว้อยู่ ชันๆแบบนี้เลยครับ ไป สุดแล้วครับเพราะว่ารถไถยกได้แค่นั้น นี่แหละจุดบังคับก็คือ สายไฟข้างบนครับ มามามา มาเลย มามามา มาเลย มาอีก มาอีกมาอีก เบิดแล้วเบิดแล้วลงเลย นี่แหละปัญหาต่อไป รอบเราเทนี่แหละครับมันจะไม่พ้นสายไฟ <laughs> เดี๋ยวต้องรอรถไถดันก่อนครับ โอเคครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดัมซิ่งนะครับผม เอา รอผู้ช่วยนิดดันก่อนแล้วกันครับ ทับเลยวะ ทับเลยวะ ค่าสายไฟ <laughs> โอ้ งานกินยากครับงานกินยาก งานกินยาก ยากมากเอา <laughs> หางเกาะต้นไม้ครับผู้ช่วย โอ้ลำบากครับงานนี้ <laughs> ต้องยอมเลยครับท่านผู้ช่วย งานนี้ฝืดมาก <laughs> กินยากครับกินยากงานนี้ เอาก่อนไปครับเดี๋ยว รอผู้ช่วยนิดดันขึ้นก่อน โอ้ ดันดินขึ้นเนินครับ นะ ต้องได้รอแบบนี้แหละ น่าจะได้ละ เดี๋ยวให้แกดันอีกสัก รอบนึงครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อนข้างล่างครับ โอเค ลงมือกัน รอนานแล้วครับ ได้ยังได้ยังได้ยังผู้ช่วยนิด น่าจะได้แล้ว โอ้โห สูงจัด โอ้ สุดแล้วครับสุดแล้ว <laughs> ต้องได้เหยียบเบรกไว้ด้วยนะ โอ้ ขาลงมันจะลงดั้มได้ไหมเนี่ยมีสายไฟอยู่บนหัวครับ เอา ติดปัญหาสายไฟนี่แหละ เดี๋ยว ดั้มขึ้นอีกหน่อย อ่ะหมดแล้ว โอเคครับไปเจอกันอยู่นั่นแหละบ่อดิน